ใครกำลังมองหาเหรียญแมวที่ถูกที่สุดแนะนำ Boba Topup เติมเร็ว เติมไว ใช้แค่เลข UID และที่สำคัญเรทนี้มีที่เดียว สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย สวัสดีครับ LuckyM ใครกำลังคิดว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยอุ้ยตันมากเลย เอ ที เค เพิ่มจากไหน หาเลือดยังไงนะครับ เพื่อที่จะให้ดันสมุดเยอะๆ ดันเลือดของเราในตัวละครเยอะๆนะครับทำยังไงก็ดันไม่ขึ้นแล้ว ผมจะมีหนึ่งอันนะครับที่จะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับว่าสามารถไปทำตัวนี้ได้แล้วสมุดนะครับหรือตัวละครของเราเนี่ยจะเก่งขึ้น อันนั้นก็คือผมเชื่อว่าหลายคนเดาไม่ถูกแน่นอนเออร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้คือเดาไม่ถูกนะครับว่าคืออะไร ตัวนี้เราเข้ามาที่สมุดนะครับ สมุดทำอะไรได้บ้าง มันสามารถทำได้เยอะมากเลยก็คือหมวกนะครับนะปลดหมวกเพื่อเพิ่ม status สัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อเพิ่ม status เหมือนกัน เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค เอ็ม เดฟ หรือเลือดนะครับอาหารก็สามารถช่วยเพิ่มได้ อาหารนี่ก็เพิ่มเยอะนะตัวเลเวลสิบนะครับก็อันนี้เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค นะครับแล้วมีอะไรอีกการ์ดใช่ไหมเราปลดการ์ดก็เพิ่มอีกเหมือนกันโอ้โหในสมุดนี่เพิ่มทุกอย่างเลย แต่ว่าใครจะไปรู้ว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับก็เพิ่มเหมือนกันยังนะยังไม่ใช่เป้าหมายของเราในวันนี้ที่จะมาบอกทุกคนนะครับหรือแม้กระทั่งตัวของของเล่นเนี่ยก็ยังเพิ่ม status เลยเห็นไหมอันนี้ เอ็ม เดฟ นะครับคือทุกอย่างในสมุดเนี่ยมันเพิ่มหมดใครหาอะไรได้รีบเอามาฝากนะครับรีบทำไปเลยตัวของเล่นเนี่ยแล้วมันยังมีอะไรได้อีกนะครับตัวนี้ครับตัวเหรียญทองของเราเออเหรียญ star เนี่ยตัวเนี้ยมันเพิ่มอะไรนะครับก็คือทุกอย่างในนี้เพิ่ม status ทั้งหมดใช่ไหมแล้วตัวนี้จะไม่เพิ่มได้ยังไงนะครับเราพาไปดูกันก่อนดีกว่าตัวนี้นะครับ character เนี่ยมันเต็มไปแล้วนะ สามสิบเอ็ดทับสามสิบเอ็ด นะครับแต่ผมจะพาไปดูอื่นๆกันก่อนดีกว่านะครับตัวนี้โซเชียลของผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทับสองร้อยหนึ่ง โหห่างประมาณ สามสิบ สามสิบ อันน่ะเออมันคืออะไรมันหายไปไหนนะครับเรามาดูตรงนี้ดีกว่าเราก็สามารถเลื่อนได้นะเรายังไม่ได้ทำอันไหนบ้างนะครับยังไม่ได้ไปขึ้นกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีปลดตัว status นะครับแต่เห็นไหมนี่ตัวนี้นะครับบางอันมันจะช่วยปลดของในสมุดของเราด้วยนะครับก็คือมีปลด เอช พี สิบสอง ใช่ไหมสำหรับตัวนี้ก็คือต้องจับมือเป็นเวลา หกพัน นาที ถึงจะได้ เอช พี สิบสอง เพิ่มขึ้นมาอันนี้ก็โหดร้ายเหมือนกันนะ หกพัน นาทีเท่ากับเท่าไหร่อ่ะสิบชั่วโมงป่ะหรือร้อยชั่วโมงร้อยชั่วโมงมากกว่าเพราะหกสิบนาทีใช่ไหมอันนี้ก็คือต้องจับมือเท่ากับร้อยชั่วโมงใครว่างๆก็คือยืนจับมือกันสองคนอ่ะเออเพื่อเพิ่ม เอช พี สิบสอง โหดร้ายไหมนะครับอ่าอื่นๆนะครับมันก็จะเพิ่มไปเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยเราทำให้เพื่อนๆนะครับสี่คนในทีมของเราเนี่ยโตขึ้น เออเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็เพิ่งจะรู้เพิ่งมาดูเหมือนกันว่าเอ้ยของผมขาดอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ I like you ห้าคน หนึ่ง นาที อย่างเงี้ยก็เพิ่ม เอ็ม ดี เค สอง นะครับ ถ้าเกิดมันเยอะๆ ไปไปมาๆ ก็จะช่วยเพิ่มเยอะขึ้นนะครับ แต่บางอันเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเพิ่มปลดใช่ไหม แต่ว่ามันให้ของมาเลยนะครับ ของตัวนี้ก็หลากหลายมากๆ อาจจะปลด เอ ที เค อาจจะปลดเลือด ปลด def อะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายนะครับ มาดูตัวนี้อ่ะตัวกิลผมไม่ได้สร้างก็เลยยังปลด quest ไม่ครบ ตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเรา มีอะไรยังไม่ได้ทำนะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกเราว่าเออมีอะไรบ้าง ตัวนี้คือต้องถือ สัตว์เลี้ยงอะเลเวลสิบนะครับ ไป ห้าพัน เมตร ไป หนึ่งหมื่น เมตร ถึงจะปลด ใครเป็นสายที่แบบว่าเฮ้ยต้องเป๊ะต้องครบทุก quest ก็มาทำตรงนี้ได้ อันนี้เป็นอาจารย์กันบ้างก็คือต้องมีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาไปทั้งหมด สิบ คนนะครับปลด เอช พี สิบสอง มีอะไรอีกไหมอ่ะแต่งงานกันบ้าง คือถ้าเกิดใครยังไม่ได้แต่งงานในเกมเนี่ย อย่างผมเนี่ยโอ้โหเห็นไหมสองทับสิบสี่ <laughs> คือแบบ ห่างไกลมากนะครับ ถ้าเกิดเราปลดนะครับ ตัว แต่งงานเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม เอ ที เค สาม กันด้วยทีเดียวเลยนะ อันนี้ก็ถ้าอยู่แต่งงานครบ สามสิบ วันปลด เอ็ม ที เค สาม ครบ สามร้อยหกสิบห้า วันปลด เอช พี หก สุดท้ายคือแต่งงานครบ กี่ปีอ่ะสามปีได้ นะครับปลด เอช พี สิบสอง ใครที่แต่งงานแล้วปลด quest นี้แล้วก็ยินดีด้วยนะ คุณแต่งงานมา สาม ปีแล้ว โอ้โห สุดยอด อื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะไล่ดูกันได้ มันคือคือปลด status ของเราเนี่ยแหละ อันไหนที่ปลดเราก็ทำก่อน อันไหนยังไม่ปลดเราก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ลองมาไล่ไล่ดูนะ หลายคนคง หลาย quest แหละ ผมเชื่อได้เลยอย่างผมเนี่ย เป็นคนไม่ชอบทำ quest นะครับ quest บางอันอย่าง quest พวกเมืองอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เมืองแมว ผมสามทับสิบเอ็ด คือแบบ หายไปเยอะมากลั่วหยาง สิบเก้าทับยี่สิบหกเนี่ย อย่างอย่างลั่วหยางเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยลั่วหยางมันก็จะได้พวกของมาทำให้ status ในการฝากเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วย สาย quest ก็จะดีตรงนี้เห็นไหมผมผมขาดหมวกไปสองอันแล้ว แค่ quest ลั่วหยางสามอันแล้ว เนี่ยผมขาดหมวกของลั่วหยางไปสามอัน ผมก็ต้องไปไล่ทำ quest ของลั่วหยางให้ให้เยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้เหมือนกันอ่าพอนเทล่าพาเลตเพิ่งมาใหม่ ใครปลดเรียบร้อยแล้วก็จะได้พวกปลด status อะไรต่างๆไปนะครับ ที่วันนี้ผมจะไปทำเนี่ย ก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำเลย แล้วก็ไม่ค่อยชอบด้วยแหละตัว quest ก็เลยยังไม่ได้ทำแต่วันนี้เดี๋ยวจะไปทำนะครับ เพราะว่ามันปลดพวก status เอ ที เค ปลด หก กับ สี่ ก็ สิบ เลย เอ็ม ที เค อีก สิบ เอช พี อีก สิบสอง ก็คือเป็นการวางแบบแปลนบ้านนะครับ เพื่อที่จะให้มันเหมือนกับที่เขาวางไว้ เดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะตัวนี้นะครับ มันก็จะมีแบบแปลนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าภาพนะครับที่เราต้องปลดปลดได้อันไหน status เราก็จะได้เพิ่มไปนะครับเราก็ไปวางตามจุดต่างๆให้เหมือนกับที่เขาเนี่ยมีนะครับเราก็จะได้เพิ่มนะหรือว่า เราอาจจะวางเข้าไป ตัวไหนก็ได้แต่ว่าต้องมีอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไป test กันดูนะครับสำหรับใครที่ทำแล้วแล้วรู้ก็มาคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มได้ ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่แบบไม่รู้จะดันตรงไหนแล้วมาลองดันพวกนี้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงก็หวังว่าเป็นจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง LuckyM อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามรับชมกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ